ลดหย่อนภาษี 2568 คู่มือครบวงจรสำหรับมนุษย์เงินเดือนและฟรีแลนซ์ คุณรู้หรือไม่การวางแผนภาษีล่วงหน้าสามารถช่วยให้คุณใช้สิทธิลดหย่อนภาษีได้อย่างเต็มที่ และประหยัดเงินภาษีได้มากที่สุด แต่คุณต้องรู้วิธีการคำนวณ และตรวจสอบสิทธิลดหย่อนต่างๆ ก่อนถึงช่วงยื่นภาษีในช่วงต้นปี 2569 มาดูกันที่ว่าในปีภาษี 2568 มีมาตรการลดหย่อนภาษีอะไรบ้างที่จะช่วยประหยัดภาษีให้เราได้ อัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา 2568 อัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในปี 2568 ยังคงใช้อัตราภาษีแบบขั้นบันได เช่นเดิมคือเสียภาษีในอัตรา 0 ถึง 35% ต่อปีโดยคำนวณจากฐานเงินได้สุทธิของแต่ละบุคคล วิธีคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา 2568 นำรายได้ทุกอย่างที่ได้รับมาในปีนี้มารวมกัน ลบออกด้วยค่าใช้จ่ายส่วนตัว หักด้วยค่าลดหย่อนต่างๆ หลังจากหักลบตามข้อ 1-3 แล้วเงินส่วนที่เหลือจะเรียกว่า เงินได้สุทธิที่จะต้องนำมาคำนวณกันต่อว่าต้องจ่ายภาษีเท่าไหร่ ลดหย่อนภาษี 2568 มีอะไรบ้าง มีหลายมาตรการที่สามารถใช้ลดหย่อนภาษี 2568 ได้เช่น หมวดค่าลดหย่อนส่วนตัวและครอบครัว หมวดค่าลดหย่อนประกันชีวิตและสุขภาพ หมวดค่าลดหย่อนการออมและการลงทุน หมวดค่าลดหย่อนตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ หมวดค่าลดหย่อนเงินบริจาค ตัวอย่างมาตรการลดหย่อนภาษี ลดหย่อนส่วนตัว 60,000 บาท ลดหย่อนคู่สมรส 60,000 บาท ลดหย่อนบิดามารดา 30,000 บาทต่อคน ลดหย่อนบุตร 30,000 บาทต่อบุตร ลดหย่อนประกันสังคม 9,000 บาท ลดหย่อนประกันชีวิต 100,000 บาท ลดหย่อนประกันสุขภาพ 25,000 บาท ลดหย่อน IMF 500,000 บาท ลดหย่อนโซลาร์เซลล์ 200,000 บาท ลดหย่อนดอกเบี้ยบ้าน 100,000 บาท ข้อควรระวัง ต้องตรวจสอบเงื่อนไขของแต่ละมาตรการลดหย่อนภาษีอย่างละเอียด ต้องเตรียมเอกสารหลักฐานให้ครบถ้วน ต้องยื่นภาษีภายในกำหนดเวลาที่กำหนด สรุป การวางแผนภาษีล่วงหน้าและใช้สิทธิลดหย่อนภาษีอย่างชาญฉลาดสามารถช่วยให้คุณประหยัดเงินภาษีได้มากขึ้น อย่าลืมศึกษาข้อมูล และเตรียมเอกสารให้พร้อมก่อนยื่นภาษีในช่วงต้นปี 2569